สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ เป็นออโต้ แอล อี ดี มี smart key ด้วยเป็นแบบแตะๆนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะ กว้างมากนะคะ จุของได้เยอะแน่นอนนะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะอันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคนกว้างๆเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ ทุกคนเป็นรถปีใหม่เลยนะคะ ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นและราคาเบาๆเลยนะคะ ประหยัดไปมากกว่าแสนนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris Ativ Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คันนี้จะบอกว่าทุกคนสภาพสวยนางฟ้ามากๆนะคะ สภาพดีมากเลยไฟหน้าไฟท้ายนะคะ เป็นออโต้ แอล อี ดี หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะ ยางก็คือเหลือๆดอกยางอ่ะใช้งานได้อีกนานนะคะ มี smart key ด้วยเป็นแบบแตะๆนะคะ คันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยเป็นสีดำด้วยนะ ใครตามหาอยู่รีบๆนะคะเดี๋ยวหนูแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะ รถเดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆมันเห็นไหมคะเม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะ ทุกคนรถจะบอกว่าสวยมากยังกับป้ายแดงเลยนะ เป็นรถปีเดียวเองนะคะ แล้วก็ราคาถูกลงไปเยอะมากนะคะ เบาๆเลยนะ ผ่อนสบายสบายนะคะพี่ๆ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ตอนนี้เราเปิดให้ดูทุกประตูแบบนี้เลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเดิมจริง ๆนะคะ สวยๆเลยนะ ท้ายก็ไม่มีชนมานะคะเอาจริงก็คือคันนี้ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราดูข้างหลังกัน คันนี้เอาหนูแอบตกใจนิดนึงเพราะมันกว้างมากนะคะ จุของได้เยอะแน่นอนนะคะรับประกันเลยว่าไม่มีชนน้ำเอ้ยไม่มีชนหนัก ไม่มีชนจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยสวยๆด้านข้างอ่าพวกระยงระยะระหว่างรถเนี่ยเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีบูดบิดเบี้ยวแน่นอนนะคะ นี่เลยอ่ะไอเล็บอะ เล็บมันลอกถลอกนะ อ่านี่เลย ไปไปดูข้างหน้ากันต่อนะคะ เปิดให้ดูทุกอันแบบนี้เลย smart key หนูพูดไปแล้วเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูภายในกันนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมชัดแจ๋วสวยๆนะคะ สีเดิมๆนะ ไม่มีทำสีมาแน่นอนนะคะ อาจจะมีแบบว่าขัดทรงขัดสีนิดหน่อยนะคะ ไปไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ ทุกคนกว้างๆเลย คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสลับเบาะหนังนะคะ สวยๆนะไม่มีขาดนะคะ ได้หน้าจอ touch screen เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็คันนี้ได้แอร์ดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้มี push start ด้วยนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะกว้างๆเลย ตรงนี้เป็นหนังด้วยนะทุกคนสมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะอ่านี่เลยทุกคนไฟข้างบนจะเป็นไฟ อ่าสีขาวนะคะ สว่างสว่างแบบนี้เลยที่ใส่แว่นมีมาให้นะ แล้วก็คันนี้ได้กล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกด้านหน้าตรงนี้หนูชอบมากเลยเพราะมันใหญ่เบลเลอร์บล่ามากๆนะคะส่องก็คือเห็นทั่วรถเลยนะอ่าเลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ซื้อไปก็คือเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะ แต่ราคาที่ถูกลงนะคะ คุ้มมากเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยๆเลยคันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะเลยนะคะอ่าแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะ แล้วก็ที่เสน่ห์รถบ้านนะคะรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย รถสวยออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ เราให้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ คันนี้เอาไปเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครไม่ทักเพจไม่ได้ราคานี้นะคะส่วนใครที่สนใจนะสามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามีสี่เพจนะคะ ตามนี้เลยแล้วก็มี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง